บอมไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกที่ไหน
โอ้
เชียงใหม่536 คน
ได้วันนี้คือ สิ่งที่รู้ได้วันนี้คือ
คือ
เน็ตเจมเป็นแฟนคลับทุกด้อม
ตอบถูกหมดเลย
ตอบถูกเลย
เขาเก่งนะ ตอบถูกทุกข้อค่ะ
เราถูกตอนนี้สมองแบบตันแล้ว เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มันเครียดมาก
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากทะเลาะกับคุณไง
ไอ้แบบมันเป็นแค่เพลง
แค่เพลง
ทำไมคุณไกลจากผมจังเลยอ่ะ
ครับผม
อ๋อเตรียมตัวสู่ EP 7ใช่ปะ
ใช่ปูทางไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าใครยังไม่เคยดูอยากเล่นกับนนท์นะครับผม ไปดูให้หน่อยนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตปูทางมาก่อน
ไม่คุณไม่เตรียมกับผมอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
แล้วคุณเคยรักใครไหมวะ
เคย
เคย
รับป๋าหมา น้องๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างงี้
ครับผมพี่เยอะจังเลยอ่ะพี่คนเดียวได้ปะ
อะ
คุณ
มันก็แบบมันก็ต้องแบบมีมิตรสหายบ้าง
โอเคก็อยากจะบอกว่าหากเธอเคยรักใครนะครับเธอก็คงเข้าใจเรื่องราวแบบนั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เคยรักใครก็คงไม่เข้าใจความรู้สึกของพวกเราหรอก
อ่า
ใช่ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีความรักแหละครับผม
ใช่ครับผมคนมีความรัก
เฮ้ยเราไม่ได้ขอเพลงนี้มา
ดู อ๋อ เกือบแล้ว
ครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมหากเธอเคยรักใครนะครับพี่อานนท์ครับ
ได้ครับผม ครับ
ว้าย
โอ้
ใช่เพราะว่าด้วย
เพราะอะไรเพราะว่าเหมาะเหรอ
มัน เหมาะมากครับเพราะว่าด้วยความที่คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือแต่ว่าพอผมได้รับบทบาทยาริกานนท์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็ต้องอ่านเหมือนกับอ่านศึกษานิยายมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเอื้อกับตัวเจมีความคล้ายกันมากครับผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละครับยาริกานนท์
อ๋อ ผมก็มีหนังสือเล่มนี้นะ
อุ้ย
ใช่ไหม
อยากเล่นกับอานนท์
ครับ
เหมือนช็อตกัน
ช็อตเรื่องไหน
สองคนนะคะอ่ะคุณเจมส์บ้างคุณเจมส์ถ้าสมมติว่าจะเปรียบเทียบคุณเน็ตเขาเป็นหนังสืออะไรดีคะ
อ๋อครับผม คุณเจมส์นะ เออ
ฮะ
ฮะ ธรรมะมันบอกธรรมะ
ธรรมะครับ
ธรรมะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ <laughs> ไม่ผมรู้สึก คิดถึงหนังสือเรื่อง Milk and Honey อ่ะใครเคยอ่านบ้างฮะ
กริบเลย
หนังสือเล่มโปรดของคุณนี่ว่า
ใช่
อ่า
เพราะ
แปลว่า
ทำไมคุณรู้ทำไมคุณรู้
เออ
ใครที่ยังไม่เคยอ่านนะครับลองไปหาซื้ออ่านมาได้
ได้
คือความหมายของมันจะมีหลายรสชาติมากอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าไปเจอ
อ๋อ
บางบทความหนึ่งที่ พอพูดถึงก็ คิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยใช
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคุณ
่
spoil นิดนึงเผื่อแฟนๆของคุณที่นี่จะไปซื้ออ่าน
มันก็มีเนื้อหาที่แบบว่าเป็นคำพูดเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่แบบว่าเจอประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่ความรัก
ครับ
ความผิดหวัง
อ่า
แล้วก็อาจจะแบบถึงการแบบการจากลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลองไปอ่านได้ครับเพราะว่าในเนื้อหาก็ไม่ได้อยาก
อ่า
spoil อยากจะ support เขาด้วย
เน
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยให้ลองไปหาอ่านดูนะ
อะเนอะเนอะ
อ
ลองอ่านนะ
ฝากไว้ด้วยสำหรับคู่นี้นะคะ ก็น่ารักกันไปแต่ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ
ใช่ครับ
เราไปที่คู่ต่อไปดีไหมคะพี่เจิน
คู่ต่อไปได้ข่าวว่าคุณสองคนได้เห็นทั้งสองคนนั้นได้ซ้อมแล้วก็คือคู่ของโอมฟลุ้ค
ใช่ครับผม
spoil นิดนึงได้ไหมตอนซ้อมเป็นยังไงคุณว่า
โอ้โหบอกว่าพี่สองคนร้องเพลงเพราะมากครับ
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่ขอ spoil นะว่าเพลงอะไร ก็เดี๋ยวรอชมกันดีกว่า
อ่ะ
ได้ครับ
โอเค
ทุกคนนะ
ถ้างั้นยกพื้นที่นี้ให้กับโอมฟลุ้ค
เย้
มาลูกมาเข้าบ้าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พอนะอวยพรนะ
เฮงๆรวยๆทุกคนครับผมที่ได้ยินเสียงนี้ครับผม
ก็เนี่ยแหละเป็นตัวแทนของทุกๆคนละกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าแฟนๆทุกๆคนแล้วก็ทุกคนในที่นี้ก็คงจะ
ครับ
happy birthday พี่โอมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เจริญเจริญนะพี่นะครับ
หลายคนจะไม่รู้ว่าด้อมเราจะโบราณโบราณหน่อยนะครับผม
นะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันนี้
ครับผม
ดีใจครับ
ได้เลย